นี่คือรถหุ้มเกราะของทหารราบรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพรัสเซียนะครับ T-15 นะครับซึ่งก็เป็น หนึ่งในตระกูลอามาต้านะครับซึ่งว่าง่ายคือเป็น ลูกพี่ลูกน้องของ T-14 อามาต้านะครับ T-15 นี้ก็มีพื้นฐานมาจากรถถังหลัก T-14 อามาต้านะครับ แต่ว่า T-15 นี้ย้ายเครื่องยนต์มาไว้ด้านหน้า เพื่อด้านหลังนี้จะใช้เป็นที่ ลำเลียงพลนะครับซึ่งก็สามารถลำเลียงทหารได้ถึงเก้านายนะครับ T-15 นี้ก็ติดปืนขนาด สามสิบ มม นะครับแบบ สอง เอ สี่สิบสอง แล้วก็มีพวกขีปนาวุธต่อต้านรถถังนะครับที่ ติดมากับรถไว้ป้องกันตัวเองนะครับ รถหุ้มเกราะทหารราบแบบ T-15 นี้รัสเซียนะครับตั้งใจจะสร้างออกมาเพื่อประจำการแทนหรือทดแทนรถหุ้มเกราะพวกตระกูล บี ที อาร์ ทั้งหลายนะครับ ซึ่งก็จะล้าสมัยไปแล้วนะครับ โดยรถทหารราบ T-15 รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่มีความทันสมัยนะครับ จะบอกได้ว่ามีความทันสมัยที่สุดนะครับของกองทัพรัสเซียในขณะนี้ ยานเกราะลำเลียงพลแบบ T-15 นี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับ คือว่าง่ายคือยังพัฒนาแบบไม่เสร็จสมบูรณ์ ถึงแม้จะพัฒนาเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ไม่รู้ว่าทางรัสเซียจะ ขายให้กับ ต่างประเทศหรือเปล่านะครับ เพราะรัสเซียคิดว่าทั้ง ยานเกราะ T-15 และรถถังหลัก T-14 นี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ อาจจะมีเทคโนโลยีที่ไม่อยากให้ทาง ฝ่ายสหรัฐหรือฝ่ายตะวันตกได้รู้ได้รู้นะครับ และไอยานเกราะ T-15 นี้นะครับก็ถือว่าเป็นยานเกราะที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะครับ มันมีน้ำหนักถึง สี่สิบแปด ตันนะครับซึ่งมากกว่ารถ ยานเกราะหรือรถหุ้มเกราะธรรมดานะครับที่ มีน้ำหนักแค่ ยี่สิบ กว่าตันนะครับแต่เจ้า T-15 นี้ก็มีน้ำหนักถึง สี่สิบแปด ตัน ก็ถือว่าหนักมากเลยนะครับสำหรับ ยานเกราะลำเลียงพล ถึงแม้ยานเกราะ T-15 และรถถังหลัก T-14 นี้จะถือว่าเป็นของใหม่ของกองทัพรัสเซีย แต่กองทัพรัสเซียก็ยังไม่ได้ส่งเข้าประจำการใน แนวหน้ายูเครนนะครับ เพราะเพราะอะไรอย่างไรก็ไม่ทราบนะครับแต่ถ้ารัสเซียส่งเข้าไปจริงๆทั้งสองแบบนี้แล้วถูกทำลายมา ก็จะทำให้กองทัพรัสเซียนี่ก็หน้าแตกได้เหมือนกันนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งมันคือยังพัฒนายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ถึงแม้จะเสร็จสมบูรณ์แต่ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับซึ่งคาดว่าทาง กองทัพรัสเซียนั้นจะยังคงประจำการรถ ทั้งสองรุ่นนี้รถรบทั้งสองรุ่นนี้ไว้ยังแนวหลังอยู่นะครับยังคงไม่กล้าออกไปเผชิญหน้าในสมรภูมิ ยูเครนแบบ จริงจังสักเท่าไหร่นะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของยานเกราะลำเลียงพลรุ่นใหม่ของกองทัพรัสเซีย T-15 อามาต้านะครับซึ่งผมก็พยายามหาข้อมูล ก็คือบอกตรงว่าหาข้อมูลได้น้อยมากนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีสเปคยังไงนะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดผมก็ต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมงกะเบาชาแนลด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ